ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ มาอยู่กับผม Ren Prieu นะครับ และวันนี้ครับ มาอัดเกม Roblox แนว map มีมพีซเหมือนเดิมนะ ซึ่งคือผมเป็นคน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่เวลาลงคลิปแล้วผมไม่ค่อยชอบดูคลิปตัวเองนะ เพราะว่าผม คือผมต้องรีบลบคลิปออกเพราะว่าเครื่องผมอะมันจะเต็มนะท่านผู้ชมผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูคลิปตัวเองเลยนะ ซึ่งไอคลิปฟอปป้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะเป็นอัปเดตฟอปป้า คือผมก็แบบลองย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองก็ย้อนกลับไป เอ๊ะผมก็สงสัยเอ๊ะเสียงมันหายไปไหน ผมก็ลองดู เอ้าผมลืมเปิดไมค์นี่หว่าตอนนั้นอะตอนนั้นผมลืมเปิดไมค์ท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมบางคนอาถามผมจะมาถ่ายแก้เหรอ เออไม่ใช่ครับ พอดีมีคนทำขอให้ทำอัปเดตไททันนะ อ๋อนี่ครับผม อันนี้นะครับเป็นบอร์ดของอัปเดตฟลัปป้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว10 ล้าน 10 ล้านแฮมตอนแรกแอดมินมาอยู่อันดับหนึ่งเลย90 ล้านแฮมสเตอร์ <laughs> ฟอป อ่ะเดี๋ยวผมจะทำสองอันรวมกันเลยแล้วกันนะ เป็นอัปเดตแก้ด้วยอะแก้อัปเดตฟอปป้าด้วย ซึ่งผมจะบอกได้ไม่หมดนะว่าผมมันก็อัปเดตมาพักใหญ่ๆแล้ว พักใหญ่แล้วเพราะผมก็เป็นคนขี้ลืมด้วยแหละมาทำอัปเดตไททันก่อน ไททันนี่จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงมานี่เลย นี่ครับ เป็นกำแพงไททันนะกำแพงวอร์มาเรียผมก็ดูแหละ1 ถึง 4เลยจบเลยแต่ผมลืมมาแล้ว ลืมในเรื่องมาแล้วจำได้แค่ตัวละครคร่าวๆนะ พูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะท่านผู้ชม นี่นะ ผมจะเอารวมกันหมดเลยนะเห็นไหมเป็นอันแรกนะครับ เป็นของ drop นะ ของ drop แรกจะเป็น Armor Titan นะครับ เป็นไททันเกราะ มันคืออันไหนวะ อันไหนวะ นี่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 ไออันนี้หมวกนี่หมวกไม่ใช่ Armor Titan ไททันเกราะท่านผู้ชมบางคนอาจจะเห็นนะ แต่ผมไม่เห็นนะ โอเคเจอแล้ว นี่นะ เป็นไททันเกราะ นี่คือหน้าตามัน มันเป็นอาวุธนะท่านผู้ชม drop ไม่ได้นะ มันคืออาวุธนะ มันไม่ใช่ passive นี่ โอเคมา damage 8,000 QA ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด 8,000 QA ของ drop แล้วก็ drop 25,000แฮมสเตอร์ถึง 60,000แฮมสเตอร์นะใช่ไหม แล้วก็ drop Colossal Titan 5%คือผมยังไม่เคยได้เลยไอ้ Colossal Titan เนี่ย 5%ยังไม่ drop ท่านผู้ชมคิดเอาแล้วกัน 5%ยังไม่ drop อะยังไม่เคยได้เลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น passive มั้งถ้าจำไม่ผิดท่านผู้ชม ใช่ มันคือ passive damage ประมาณ 10,000 QA นะใช้กับมีดเบคอนนะ Bacon Knife Bacon Knife นี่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  นี่ skill Q โอ้ skill มันเยอะจัง skill มันเพิ่มมานะ แบบนะ ผมจำ skill มันไม่ได้ อันนี้ skill E น่าจะใช้เป็น skill ไม่ skill F ก็ skill Q แหละท่านผู้ชม skill มันเพิ่มมาหนึ่ง skill นะ ต่อไปเป็น รีวายครับ 0.5% นะ เป็น passive ใช้กับดาบของที่ drop จากลูฟี่นะ เสียงไรนี่ นี่ เอ๊ะอันนี้ slingshot ไม่ใช่นะ นี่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  มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อาจจะเป็นดาบคาตานะ ก็เช่นเดิมนะ skill อะไรไม่รู้เลย ไม่ E ก็ F แหละ ใช้กันนี้นะ damage ผมจำไม่ได้นะ แต่เยอะอยู่ damage ผมจำไม่ได้ ต่อไปบอทที่สองนะครับ เป็น Armor of Titan ครับ เป็นหัวของผมเนี่ยนะ มันคือหมวกนะ drop จากไททันเกาะ ไททันเกาะคืออะไร คือพอเสกใช่ไหมมันจะเป็น Colossal Titan มันจะมีแอนิเมชันให้เราเห็น คือตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รออยู่ๆเดี๋ยวมันก็จะมีแบบไททันเกาะโผล่มาแล้ววิ่ง คือเข้าไปใกล้แป๊บๆเดี๋ยวตายแล้ว <laughs> เข้าไปใกล้แล้วก็จะวิ่งวิ่งตีไม่ให้ตาย หรือไม่ก็นะ ถ้ามันกระโดดสูงๆอ่ะ แล้วถ้ามันข้ามกำแพงไปตกน้ำอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะ drop เหมือนกันนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ได้มาเพราะอย่างนั้นแหละ แล้วต่อไปอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ครับ เป็น Armor Pickaxe นะ damage 100ผมยังไม่มี ใช่ ผมยังไม่มี โอกาส drop โอกาส drop โอกาส drop 25%นะ ต่อไปก็เป็น passive ที่ต้องซื้อนะ ใช้5ล้าน passive รีวายนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน ตอนนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะมันคือ พาส เออรู้แล้วแหละ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะมันเป็น passive เนี่ยมันใช้ยังไงนะ มันก็ใช้กับอันนี้แหละถูกแล้ว ใช้กับนี้เลย มันคืออยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่ไหนวะ มันใช้ กับ passive มันน่าจะใช้กับ passive รีไวได้ด้วยแหละมั้ง ไม่ดิไม่น่าใช้ได้แหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะ โอ้ผมพูดอะไรเนี่ย มาขอใหม่ เพราะว่าอัปเดตไททันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะ ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอท่านผู้ชม โอ้แถวเสานี้แหละ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันไปไหนไม่ได้หรอก มันเป็น NPC เอ้ย เอาละเว้ย หาไม่เจอท่านผู้ชม วิธีได้คือต้องมี5ล้านแฮมสเตอร์ก่อนนะ ขอหาสักครู่ เจอแล้วท่านผู้ชม อยู่นี่นะท่านผู้ชม ตรงนั้นประตูแล้วตรงนี้เสานี้แล้วก็อันนี้นะ ใช้5ล้านแฮมนะ เป็น passive รีไวที่ต้องซื้อนะ เนี่ย เนี่ย passive รีไว5ล้านแฮม แล้วก็ต้องใช้ลาวา passive ใช้ลาวา passive แล้วก็เป็นเอาเป็น pickaxe ของไททันมั้ง มาดูกัน มาดู โอ้โหปวดหลังมาหนึ่งผมอัดนอกบ้าน มาดูวิธีเสกกันนะท่านผู้ชม วิธีเสก Colossal Titan โอ้ใช่ผมลืมบอก อันนี้ก็จะมีอีกนะ เอาพัสอะไรนะเป็นถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีอันนึงนะที่ drop จากรีไวเท่านั้นนะท่านผู้ชมมีอย่างหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้นะมันคืออะไร มันจะมีโอกาสพอเสก Colossal Titan เนี่ยจะมีโอกาสที่รีไวจะเกิดนะ พอมันตายมันก็จะ drop อะไรสักอย่างนั่นแหละผมจำไม่ได้นะ ไม่ดิ ผมอาจจะอ่านผิด มันอาจจะเป็นแค่บอส Armor Titan อ่ะ อาจจะเป็นไททันเกาะถูกแล้วเป็น drop หมวกนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสกไททัน Colossal Titan นะครับ ต้องใช้ฟันของไททัน10ฟันนะ ฟันของจอไททันหรือไททันกรามนั่นเอง <coughs> ซึ่ง drop จากลาวา passive ใช้ 30 Robux ในการซื้อ 10 อันนะ นี่ เนี่ยมีคนใส่มาแล้ว2อัน ต้องใส่ 10 อันนะ ฟันของไททันกรามเนี่ย drop จากลาวา drop จาก dungeon ลาวานะ raid ลาวา ต้องตีมอนนะ แล้วมันจะ drop ฟันมา ไม่มีรูปให้ดูนะ มันจะ drop ฟันท่านผู้ชมสามารถเอามาใส่ได้เลยแล้วใครที่ไม่รู้ว่าละนรกเข้าทางไหนนู่นครับทำตรงนู้นเลย มันจะมีบ่อลาวา ผมก็รีวิวของไททันไปหมดแล้วนะ ต่อไปของฟอปป้านะมาแก้กัน บอร์ดผมบอกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีอาวุธใหม่นะครับ เป็นอาวุธต้องมี passive ใหม่นะครับ ต้องใช้กับ Enchant Bow นะครับ drop จากดีมนะ นี่ อันนี้เลยฟอปป้าโอกาสเกิดอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันนะ บินก่อน อันนี้ครับ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้นะ แต่แรงนะ ยิงรูด้วย อันนั้นจะเป็นปะการังนะ นั่นคือแมวครับฟลอปป้า อุ้ย เอามันเกิดพอดี แมวจะเกิดทุกๆ40 นาทีนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าหลังมันตายมันจะนับเวลาเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะนับเวลาตามปกตินะ นี่ครับ ตีได้เลยนะ ขอโดดขึ้นหลังมาก่อน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเวลาตีสักครู่นะ อ๋อใช่ท่านผู้ชมลืมบอก เวลาตีนี่ระวังด้วยนะอย่าไปอยู่ใต้ตัว อู้ อย่าไปอยู่ใต้ตัวแมวยักษ์หรือแมวตัวอื่นมากๆนะ เพราะว่ามันจะเหยียบเรา พอมันเหยียบเราใช่ปะ hitbox มันจะกดทับเราพอมันกดเราใช่ปะเราก็จะอยู่เราก็จะเข้าไปในมิติอะไรอย่างมิติแห่งอะตอมนะครับ ตอนเราจะหด เล็กเข้าอะตอมนะครับโดนแมวยักษ์เหยียบ <laughs> แล้วเราก็จะตายในที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะอันตรายมากๆท่านผู้ชมก็ต้องมาตีใหม่ อ่ะต่อ อ่ะท่านผู้ชมมันตายแล้ว พอมันตายมันก็จะ drop ของนี้นะให้รีบเก็บเลยนะเพราะแมวตัวใหญ่มันจะไม่หายไป โอเคมาแล้ว มันจะมีหลายบอร์ดนะท่านผู้ชมของอันเนี้ยนี่ครับเป็น Right for Box มันอ่านว่าอะไรไม่รู้เลย ฟึบเปิด ผมได้ นี่ครับฟอปป้านะ ใช้กับธนูที่ผมเป็น passive ที่ใช้กับธนูแหละท่านผู้ชม เนี่ย อันเดียวกันเลย เสียดายจริงเกลือ ไปทิ้งไป เฮ้ย อย่าเข้าตัวมาดิ เฮ้ย มันไม่หายไป กระโดดบิน กระโดด บิน มันจะมีหลายบอร์ดมากเลยนะท่านผู้ชมมา ไป ซึ่งผมก็เหมือนเดิมนะ ผมก็จะไม่เสกพวกแบบไททัน Colossal Titan ให้ดูนะ ถามว่าทำไมเหรอ มันค่อนข้างใช้เวลามากนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเสกด้วย ผมเสกแล้วผมตีไม่ไหวนะท่านผู้ชม damage ผมเบาเกิน นะ ขออภัย ไปดูบอร์ดกัน ถ้าใครโชคดีเนี่ย ได้บอร์ดท้องนี่คือรวยนะ มัน drop แฮมสเตอร์เยอะมาก drop เป็นแสนอะท่านผู้ชม รวยเลยรวยแฮมเลยอะ นี่ครับเป็นบอร์ดมาดูบอร์ดแรกก่อนนะ อันนี้เป็นที่เสกนะครับ เสกได้นะใช้ diamond 2อันนะ มันดีมากใช้ diamond นี่ครับเป็นอันแรกนะ drop แน่นอนอยู่แล้วเป็นฟลอปป้า box นะ drop แน่นอน แล้วก็ drop ถ้าตีได้เนี่ย ถ้าตีตายแล้วเก็บกล่องเนี่ย มันการันตีนะครับว่าได้ 2,000 ถึง 5,000 แฮมสเตอร์นะ แล้วก็จะมีโอกาส drop ฟลอปป้า box 10%นะ แล้วก็มี big ฟลอปป้า box นะ อีก 1%นะ มาดูบอร์ดแรก อันนี้เป็นบอร์ดสีน้ำตาลนะ โอกาส drop 1,000 ถึง 2,500 แฮมสเตอร์นะ น่าจะเป็น มันคือฟลอปป้าบล็อกนะ ใช่ครับ น่าจะเป็นกล่องของฟลอปป้าบล็อกนะไรฟลอปป้าบล็อกอะ น่าจะใช่แหละ มีโอกาส drop Big Floppa Box Big Floppa 0.5%นะครับ อันนี้ damage 10,000 Q เลยนะ QA ต่อครับ Light Floppa Box เนี่ย Light Flop แล้วก็มีโอกาส drop Light Floppa ที่ผมใช้อยู่นะ แล้วก็มี Floppa Pickaxe 5% damage 90 นะ บอร์ดต่อมาโอกาส drop 5,000 ถึง 50,000 แฮม เตอร์นะ โอ้ขึ้นมาก่อน แล้วก็โอกาส drop Big Floppa เนี่ย 5%เลยนะ ผมยังไม่เคยได้เลยเนี่ย Floppa Pickaxe 4% นะครับ แล้วก็ Dragon Floppa เป็นไอเทมใหม่นะ เป็นอาวุธใหม่นะของอัปเดตนี้นะ Dragon Floppa 0.1% damage แรงมาก แล้วก็บอร์ดสุดท้ายบอร์ดทองครับ น่าจะได้จาก Big Floppa Box นะ 10,000 ถึง 400,000 แฮมนะ เป็นมีโอกาส 40% ที่จะได้นะท่านผู้ชมผมลืมบอกไปแต่ละบอร์ดมีโอกาสที่จะได้นะ บอร์ดสีเทาเนี่ย 50%นะ อย่างละ 50 นะ บอร์ดสีเหลืองเนี่ย บอร์ดสีทองจะมีแค่อันเดียวที่ 40 นะ ได้จาก Big Floppa Box จริงด้วยเห็นไหม มีโอกาส drop Big Floppa 50% แล้วก็โอกาส drop Dragon Floppa 10% นะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยก็เพราะผมไม่ลงคลิปไงล่ะ ไป